สวัสดีครับ พบกับพี่มีตังและครอบครัวตัวกลมทางช่อง Meetang Chanel กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวตลาดวิสาหกิจชุมชนแห่งสระบุรีนะครับ ที่ไหนครับหมามิ
ตลาดหัวปีค่ะ
ที่ตลาดหัวปีนะครับ นี่เป็นการมาครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยนะครับเนี่ย
ค่ะเพราะปีที่แล้วเรามาแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ
มาเลยค่ะ
เพื่อนๆพร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วตามพวกเรามาเลยนะครับ
ตลาดหัวปลีนะครับ เป็นตลาดสไตล์บ้านๆ ท่ามกลางสวนกล้วยและสวนไผ่ร่มรื่นนะครับ ตั้งอยู่ด้านในศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์นะครับ ตำบลพุแค อำเภอเฉลิมเกียรติ จังหวัดสระบุรีครับ เป็นตลาดรูปแบบวิสาหกิจชุมชนนะครับ คือนำผลิตภัณฑ์ในชุมชนและสินค้าโอท็อปในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ มาจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาเที่ยวในตลาดหัวปลีนะครับคำแรกที่เพื่อนๆจะได้ยินจากแม่ค้าที่นี่นะครับ คือคำว่าตลาดหัวปลียินดีต้อนรับ เป็นคำทักทายง่ายๆนะครับ แต่ทำให้ผู้ที่มาเยือนนะครับ รู้สึกเป็นกันเองมากๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับ และเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตลาดหัวปลีนะครับ คือสมาชิกทุกคนจะช่วยกันทำดูแลกันแบบญาติพี่น้อง ไม่มีการเก็บค่าที่ทำให้บรรยากาศการมาเที่ยวตลาดนี้ดูเป็นกันเองและน่าเที่ยวมากครับ และในส่วนของอาหารนะครับ ก็จะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของแต่ละท้องถิ่นนำมาจำหน่ายให้กับแขกที่มาเที่ยวตลาดหัวปลีครับ ตรงนี้จะเป็นขนมทานเล่นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสระบุรีนะครับ จนเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเลย นั่นก็คือกะหรี่พับนั่นเองครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็นใบเตยนะครับที่นำมาทำเป็นดอกไม้สำหรับผู้ที่ต้องการนำไปทำบุญนะครับ หรือนำไปประดับบ้านเพื่อเพิ่มความหอมก็ได้ครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านนะครับ จะเป็นอาหารคาวหวานนานาชนิด ให้ผู้ที่มาเดินเที่ยวตลาดหัวปีได้เลือกซื้อมาทาน หรือจะซื้อไปเป็นของฝากก็ถูกใจผู้รับแน่นอนครับ บอกได้เลยนะครับว่าตลาดหัวปีแห่งนี้นะครับ เหมาะกับการพาครอบครัวมาเดินเล่นพักผ่อน มาทานอาหารพื้นบ้านนานาชนิด มีพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ ที่มีให้เลือกทานเยอะมากเลยล่ะครับ เพราะร้านค้าที่นี่นะครับ มีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ร้านเลยครับ และยังมีโซนสินค้าโอท็อปของดีเมืองสระบุรีให้เลือกซื้ออีกด้วยครับ และถ้ามีเด็กๆมาเที่ยวด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวพวกเขาจะเบื่อเลยครับ เพราะมีโซนสนามเด็กเล่นให้น้องๆหนูๆได้เล่นสนุกสนานกันด้วยล่ะครับ เรียกได้ว่าสนุกกันได้ทั้งครอบครัวเลยล่ะครับ เอาละครับ งั้นครอบครัวตัวกลมจะพาเพื่อนเข้าไปเที่ยวตลาดหัวปีกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ตามพวกเราครอบครัวตัวกลมมาเลยครับ
ตอนนี้นะครับพี่มีตังและน้องมาตินกับหมามีครับก็เดินเข้ามาในตลาดหัวปลีนะครับดูสิครับจะไปทำอะไรครับเนี่ย โอ้ดูเหมือนพี่มีตังจะมีถุงมืออะไรครับเนี่ยโอ้โหถุงมืออาวุธลับสไปเดอร์แมนเหรอครับเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับ ด่านแรกก็พุ่งเข้าไปที่ เหมือนจะเป็น ของกินก่อนเลยนะครับเนี่ย ครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเดี๋ยวเราไปตุนเสบียงอาหารกันก่อนนะครับ ตอนนี้ครับดูเหมือนว่าพี่มีตังกับมาตินจะได้เป้าหมายนะครับเราจะทานอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวตามไปชมใกล้ๆนะครับเนี่ย โอ้เป็น ไอศครีมนะครับอืมไอติม โอ้พี่ตัง เลือกกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันดีกว่าครับ อืม พี่มีตังทานไอติมอะไรครับ ชี้ที่อันไหน ชี้ที่อันไหนอันนี้เหรอครับเป็นไอติม ไดนาไมต์ครับ <laughs> เอามันเบอรี่ครับ ไหนครับจะเป็นยังไงครับไหนลองชมดูครับโอ้ยสีสันน่าทานมากเลยนะครับเนี่ย โอ้สีม่วงเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ สีม่วงค่ะ
เป็นมันเบอรี่เหรอครับ
ค่ะเป็นลูกหม่อนนะคะ
โอ้ น่าทานไหมครับพี่มีตัง โอ้นิ่งมากครับคงจะหิวมากนะครับไหนดู พระเอกของเราอีกคนครับอือหือรอแบบ โอ้โหดูหิวมากๆเลยนะครับเนี่ย อือหือวันนี้เรามาเป็นทีมสไปเดอร์แมนกันทั้งบ้านเลยนะครับ เอาละครับ แล้วอะไรบ้างครับพี่มีตังชี้เลยครับอ๋อเลือกเลยครับ อ๋อนี้ใช่ไหมครับมีสีแล้วอะไรอีกครับ
ใส่อันนี้หน่อยไหม
ใส่ไหมอ่าใส่ด้วยครับใส่อันนี้เป็นอะไรครับวันนี้
เป็นแยมลูกหม่อนนะคะ
อ๋อครับเป็นแยมนะครับ
เป็นท็อปปิ้งของ ลูกหม่อน
อืม เอาละครับมาฮะโรยตามที่พี่มีตังต้องการแล้วนะครับ อืม เอาอะไรไหมครับพี่มีตัง เอาสองอันนะครับเผื่อเผื่อมาตินด้วยนะครับไปแล้วครับอือหือไปหาที่นั่งทานกันดีกว่าครับ โอ้โหไม่รอครับพี่มีตัง รู้เลยครับว่าหิวมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเป็นไงครับพี่มีตัง อร่อยไหมโอ้อร่อยมากเลยครับไปเราไปหาที่นั่งทานกันดีกว่าครับ โอ้โหตอนนี้ครอบครัวเราก็ได้ที่นั่งทานไอศครีมแล้วนะครับอือหือ เป็นไงครับพี่มีตังอร่อยไหมครับ อร่อยไหม เยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับอือดูอือหือมาในถุงมือสไปเดอร์แมนเลยนะครับเนี่ย แต่ดูเหมือนจะมีคนอร่อยกว่านะครับน้องมาตินนี่เองครับอร่อยไหมมาติน อือหือไซส์น่าดูครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวปล่อยให้พี่มีตังทานไอศครีมสักครู่นะครับ <laughs> ในระหว่างที่รอพี่มีตังทานไอติมนะครับ น้องมาตินก็แทะโคนไอติมไปพลางๆนะครับแล้วดูเหมือนว่าจะหิวนะครับ ตอนนี้นะฮะมองซ้ายแลขวาดูโต๊ะข้างเขาทานอะไรกันเนี่ย ดูท่าจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวยังไงต้องให้มามีไปซื้ออาหารมาให้น้องมาตินทานก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปซื้ออาหารให้นะครับ น้องมาติน โอเค ตอนนี้อาหารของพี่มีตังก็มาถึงแล้วนะครับ เป็นข้าวผัดหมูนะครับโหน่าทานมากๆนะครับ เนี่ย มาคู่น้ำซุปแล้วก็แตงกวานะครับ พี่มีตังก็จัดแตงกวาก่อนเลยนะครับ เป็นไงครับพี่มีตังน่าทานไหมอืมน่าทานมากๆใช่ไหมครับอือหือไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ อือหือโอ้ป้าป้าก็ว่าน่าทานมากเลยนะครับสองจานนี้นะครับ อือพี่มีตังทานหมดไหมหมดไหมครับพี่มีตังโอ้โห มีบีบมะนาวเลยนะครับ อือหือเพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับข้าวผัดนะครับ อือหือกินไปคุณคิดไป อือหือเดี๋ยวขอเวลาให้พี่มีตังทานอาหารสักครู่นะครับ
เดี๋ยวพี่มีตังกับน้องมาตินทานอาหารเสร็จนะครับ เป้าหมายต่อไปของเราที่มาตลาดหัวปลีในวันนี้ ก็คือการไปชมพืชผักผลไม้ และสินค้าแปรรูปต่างๆ ในตลาดหัวปลีกันนะครับ ภายในตลาดหัวปลีนะครับ ในส่วนของพืชผักผลไม้นะครับ ก็จะมีตะกร้าใส่ของนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาเลือกซื้อสินค้าภายในตลาดหัวปลีครับ ดูสิครับจะเห็นสินค้าแปรรูปเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะครับ และมีผลิตภัณฑ์ของพื้นที่ใกล้เคียงนำมาจำหน่ายด้วยครับ เรียกได้ว่ามาครบจบที่เดียวเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเบบี้แครอทนะครับ โอ้โห น่ารับประทานมากนะครับ สีสันสดใสมากๆเลยนะครับ และด้านหลังนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทานเล่นนะครับ และต้นไม้นะครับ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ เยอะมากเลยล่ะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจะเป็นของใช้และสิ่งทอนะครับ รวมไปถึงของทานเล่นนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดนะครับ และผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ได้จากอะโวคาโดนะครับ และวันนี้นะครับก็มีการสัมมนานะครับ มหกรรมสมุนไพรภาคกลางสระบุรี เมืองสมุนไพร ในงานนะครับจะมีการจัดโต๊ะไว้สำหรับผู้ที่มาฟังการบรรยายจำนวนมากเลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นบอร์ดแพ็กเกจต่างๆนะครับในการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ซึ่งในงานสัมมนาเชิงวิชาการแบบนี้นะครับ ตลาดหัวปีเขาจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ที่สนใจนะครับ เข้ามารับฟังเป็นประจำอยู่แล้วล่ะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านโอท็อปนะครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงพันไม้ต่างๆนะครับ ที่ชุมชนรอบตลาดหัวปีนะครับ มีการชำและปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับ จะเห็นได้ว่ามีต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ เป็นการปลูกไว้เพื่อให้ความรู้นะครับ และจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในตลาดหัวปีด้วยล่ะครับ ดูสิครับ ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ สมุนไพรต่างๆ เรียกได้ว่าเดินชมกันได้ทั้งวันเลยล่ะครับ รับรองเลยครับว่าถูกใจผู้ที่รักต้นไม้อย่างแน่นอนเลยล่ะครับ งานนี้นะครับ ครอบครัวตัวกลมต้องซื้อกลับไปฝากคุณย่าแล้วล่ะครับ เพราะคุณย่าท่านชอบต้นไม้มากๆเลยนะครับ และทางด้านหลังนะครับ ก็มีปศุสัตว์ขนาดย่อมนะครับ ซึ่งปศุสัตว์แห่งนี้นะครับ ก็จะเลี้ยงควายนะครับ สัตว์ที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตชุมชนของคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีโอกาสผ่านมานะครับ ลองแวะมาเยี่ยมชมกันดูนะครับ ที่ตลาดหัวปีแห่งนี้มีทุกอย่างเลยล่ะครับ
ตอนนี้ครับพี่มีตังก็พาเพื่อนนะครับ เข้ามาชมภายในตัวสินค้านะครับ
บริการแค่เท้าฟรีนะจ๊ะ
อืมครับมีแม่ค้านะครับ มาแนะนำด้วยนะครับ
เบบี้แครอท
มีตังสนใจแล้วครับสนใจแครอทหรือเปล่า
เบบี้แครอท
อืม อยากชิมแครอทไหมครับ
พี่ไม่ได้ทานเลยพี่เดี๋ยวมาไม่ถึงนะลูกค้าไอ้กระต่ายน้อยมากินเบบี้เร็วมาป้ามากินเบบี้
เอาไหม เอาละครับอ
อร่อยมากค่ะลูกค้าเบบี้แครือทปลอดสารหวานนะ
ม ไหนครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ
รับรองจะติดใจมากระต่ายน้อยมา
โอ้ มีตังครับ
กระต่ายน้อยมาดิเอ๊ะ เอ๊ะครับกรอบ
อร่อยไหมครับพี่มีตัง อร่อยไหมโอ้ท่าทางจะ ถึงรสชาติมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เอาอีกไหมครับพี่มีตัง เอาอีกไหมครับ อืม <laughs> ตอนนี้พี่มีตังของเราก็เดินไปไหนครับเนี่ย เหมือนจะถูกใจในรสชาติของใช่เลยครับ
กินได้เลยครับผม
โอ้ถูกใจในรสชาติของน้ำสลัดนะครับอืมอร่อยมากๆอร่อยไหมพี่มีตัง โอ้โห วนเวียนอยู่ตรงนี้นานแล้วนะครับเนี่ยอือหือถูกใจพี่ตังมากเลย อืม แครอทอร่อยไหมลูก อืมอืม ดูแล้วจะถูกใจมากเอาอีกครับยังคาใจครับรสชาตินี้ยัง ยังไงยังไงนะมันอร่อยแปลกๆนะ นะครับอือหือเป็นอาหารคลีนด้วยนะครับอือหือเล่น เล่นกินแบบไม่ยั้งเลยนะครับเนี่ย ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับเนี่ย โอ้โหถูกใจพี่มีตังค์มากๆนะครับเนี่ยไม่พอครับเพียงชิ้นเดียวไม่พอต้องขออีกชิ้นครับ อือหือ อืม โอ้เยี่ยมไปเลยครับพี่ตังเอาละไม่ <laughs> เนี่ยครับดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับพี่มีตังเรา โอ้โห กินสองไม้สองมือนะครับพี่มีตัง โอเคนะครับไปชมอย่างอื่นไหมครับพี่มีตัง โอ้โหเดี๋ยวตามพี่มีตังไปต่อดีกว่าครับ โอ้ตอนนี้พี่ตังจะพาเพื่อนไปชมอะไรต่อครับเนี่ย โอ้ดูเหมือนจะเข้าไปดูเกี่ยวกับสินค้าหัตถกรรมนะครับ ตามพี่มีตังไปเลยครับ โอ้โหทีนี้มาดูที่เครื่องปั้นดินเผานะครับเป็น หม้อหม้อดินเผานะครับ ที่นี่เขามี ผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากเลยนะครับให้ผู้ที่สนใจมาแวะชมนะครับ โอ้พี่มีตังก็เหมือนกับจะชอบชอบมากเลยนะครับเนี่ยอยากดูอย่างอื่นไหมครับพี่มีตัง อ๋อยังนะครับอ๋ออันนี้คือเขาเรียกฝาหม้อใช่ไหมพี่ตัง มันอยู่กับอันไหนครับเนี่ยพี่มีตัง อ๋ออันนี้เหรอครับอ้าวไม่ใช่ <laughs> มีไม่ใช่อันไหนวะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เอาละเราไปดูครับตรงนี้พี่ตังเล่นเกมนะครับหาฝาหม้อกับ ตัวหม้อให้เจอนะครับอ่า นี่เหมือนจะใช่ใช่ไหมพี่ตังนี้ โอ้ใช่นะครับ <laughs> เก่งมากๆครับไปดูอย่างอื่นต่อเลยดีกว่าครับ ไปเลย ตอนนี้เหมือนพี่มีตังจะสนใจสปาเท้านะครับพี่มีตังสนใจเหรอครับ อยากสปาเท้าไหม โอเคครับงั้นเราไปสปาเท้ากันดีกว่านะครับ โอเคไปกันเลยครับ รู้สบายมากเลยนะพี่มีตังเนาะ โอ้โหหมามีครับสบายมากๆเลยนะครับเนี่ยหมามีลองไหม ดูดิผ่อนคลายมากๆเลยเนี่ยโอ้โหดูดูนี่นะมาตินก็อยากลงบ้างนะเนี่ยเอาลองดูหน่อยไหมนะฮะอืม สบายจริงนะครับหมามีลองดูไหมครับ คุณพี่ครับเออนี่คือมาทำทำมาจากสมุนไพรอะไรเหรอครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตลาดหัวปลียินดีต้อนรับค่ะ ตัวนี้เป็นอ่าสมุนไพรต้มแช่เท้า ต้มแช่มือแช่เท้า ต้มอาบได้ค่ะ อบตัวได้ค่ะ อ่าหลักๆเลยก็จะทำมาจากเป็นอ่าว่านไพลค่ะ แล้วก็ขมิ้น อ่าตะไคร้ผิวมะกรูดใบมะขามใบส้มป่อยค่ะ ตัวนี้ค่ะมาในรูปแบบของแห้งนะคะ
ครับ
สะดวกกับการที่ว่าเราเตรียมเราไม่ต้องไปหาของสดค่ะ เราสะดวกในการเตรียมแล้วก็เก็บรักษาได้นาน
อย่างของผมนะครับผมมีอาการปวดฝ่าเท้าตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
ตัวนี้ค่ะ
เป็นมานานหลายปีครับช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์อาการพวกนี้ได้ดีมากเลยค่ะ เพราะเราแช่ไปเนี่ยเขาจะช่วยผ่อนคลายสบายเท้า เส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อที่ตึงเนี่ยค่ะ ที่อักเสบอยู่
ครับ
ว่านไพลเนี่ยค่ะเขาจะไปช่วยลดอาการพวกนี้ รวมทั้งสมุนไพรที่มีอยู่ใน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 หนึ่งถุงเนี่ยค่ะ
ครับใช้ได้กี่ครั้งครับถึงมือครับ
หนึ่งถุงนะคะ ถ้าถุงใหญ่อย่างนี้ใช้กับน้ำสิบลิตรค่ะ
ครับผม
ใช้ได้หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเราจะใช้ น้ำห้าลิตรเราก็แบ่งค่ะ แบ่งครึ่งค่ะ
อ๋อ ครับ
คุณลูกค้าสามารถ สูดดมได้ค่ะ
รอครับ
หอมค่ะ
หอมไหมพี่ตัง อืมตินหอมไหม โอ้มาตินหอมไหม
สมุนไพรสมุนไพรไทยๆของเราค่ะ
โอ้ครับขอบคุณมากขอขอเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าห่อละหนึ่งร้อยบาทค่ะ คุณลูกค้า
โอ
ในห้นึ่งห่อใหญ่นะคะ จะมีสองห่อเล็กค่ะ
อ๋อครับ
เราจัดโปรคืนกำไรให้คุณลูกค้าค่ะ ซื้อสองห่อแถมหนึ่งห่อค่ะ
อืม
ในราคาสองร้อยบาทเท่ากับได้สินค้าเราไปห้าห่อค่ะ
โอ้โหดีมากเลยครับเนี่ย
คุ้มสุดคุ้มค่ะ คุณลูกค้า
นี่ผมแช่ไม่นานผมรู้สึกผ่อนคลายมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เหมือนที่ป้าบอกเนาะสมุนไพรของเราเนี่ยจะเข้าไปช่วยคลายพวกเส้นเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อของเราที่มีปัญหานะคะ
ครับ ครับ
เชิญนะคะ
โอ้
ตลาดหัวปลีเรามี สมุนไพรค่ะ ให้แช่เท้าแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ที่สำคัญฟรีค่ะ คุณลูกค้า
โหต้องขอบคุณพี่มากนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ตลาดหัวปลียินดีต้อนรับค่ะ
ตลาดของเขาดีจริงๆนะครับแบบนี้ นี่ห้ามพลาดเลยนะครับถ้ามีโอกาสผ่านมานี่ตรงนี้ผมแนะนำเลยว่าดีจริงๆครับรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยครับเนี่ยจะไม่ผ่อนคลายก็ต้องมาตินเลยนะครับ อยากแช่ใช่ไหมเอ้าลองดู อืม สบายทั้งบ้าน สบายไหม ผ่อนคลายไหม เยี่ยมไปเลยเนาะ อืม พี่มีตังค์ มันฟินจริงๆนะเนี่ยเราแช่มาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยผ่อนคลายมากๆเลยเนี่ย ดีไหมพี่มีตังค์ ดีมากเลยเนาะมันต้องจัดกลับบ้านสัก สักห้าห่อดีไหม โอเคไปเลยมาตินน่ะสบายไหม ลงไปทีก็คึกที ลงใหม่นี่ลงใหม่นี่แค่ใหม่นี่ ขาสั้นๆเนี่ยสบายไหม ได้ ดูดูมาตินฟินไหม โอ้สบายมากเลยเนาะ ชอบไหม นี่สปายกบ้านเนี่ยแบบนี้น่าจะมานั่งกับเรานะพี่มีตังเนาะ อืมอ้าว ไปยัง โอเคไปเที่ยวที่อื่นต่อเนาะ อืม อ่ะไป อืม
ทำอะไรอยู่คะป๊าป๊า
ผมกำลังอ่านเกี่ยวกับเนี่ยครับ วิสาหกิจชุมชนนะครับเพราะวันนี้เขามีบรรยายเกี่ยวกับมหกรรมสมุนไพรภาคกลางสระบุรีเมืองสมุนไพรครับผมนี้
อ๋อแล้วพี่มีตังค์ไปไหนเนี่ย
ที่มีตังกำลังผจญภัยด้านหน้าครับสนุกสนานอย่างเลยครับเนี่ยนี่กำลังแสวงหาความรู้กับมาตินนะครับ
เหนื่อยกันหรือยังคะ
เริ่มจะเหนื่อยแล้วครับเนี่ยฮะ
ไปงั้นเรากลับกันเถอะค่ะ
งั้นเราลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับพี่มีตังและครอบครัวตัวกลมนะครับต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้ครั้งหน้านะครับเราจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ